ต่อไปเนี่ย
ส่งวันไหน
สมเด็จพระเจ้าตาก
ผู้รับผิดชอบงานรักษาความสงบ ที่ท่านผู้บัญชาการได้มอบหมายนะครับ เรื่องที่ จะมาดำเนินการก็ตามหัวข้อในเอกสารการประชุมที่ท่านคงเห็นนะครับผมคงไม่ต้องมากล่าวตรงนี้นะครับก็ขออนุญาตเรียนในเบื้องต้นว่า เป็นความตั้งใจของท่านผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่14นะครับที่จะมาแก้ปัญหาตรงนี้ตามคำสั่งของผู้บัญชาชั้นเหนือขึ้นไปสามระดับที่ผมได้เรียนไปแล้วนะครับก็ขออนุญาตนะครับในส่วนของผมเรียนให้ทราบเท่านี้ก่อนครับ
นะครับอันนี้เป็นนโยบายเลยนะครับ Thailand Destination ในที่นี้หมายความว่านะครับ ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะครับ ตัวนี้นะครับเราให้ไปดูในเรื่องการจัดระเบียบชายหาด เช่นการปูเสื่อเตียงผ้าใบขันโตกรถขายอาหารทั้งหมดนะครับ ซึ่งคณะทำงานชุดนี้ก็ร่วมอุทยานจัดระเบียบโดยปกติอยู่แล้วนะครับ ในเรื่องของ คณะทำงานชุดที่2นะครับ ส่วนคณะที่3ในเรื่องของคณะทำงานด้านพัฒนาการท่องเที่ยวนะครับ เราดูอยู่2เรื่องนะครับ เรื่องแรกก็คือในเรื่องของมาตรฐานราคาสินค้านะครับเรื่องที่2ก็คือในเรื่องของความพร้อมของบุคลากรที่จะรองรับในการท่องเที่ยวนะครับ บุคลากรเนี่ยเราไม่ได้มองว่าบุคลากรจะมี
ต่างๆนะครับ โดยออกสารไว้คือหนังสือสำคัญสำหรับที่หลวง
ทำให้ คนมาเที่ยวเนี่ยมั่นใจเรื่องความปลอดภัย
ท่านคุมถูกต้องไหมครับ มันเป็นไปได้ไหมที่ท่านมีชมรมอะไรไหมของผู้ประกอบการเนี่ย ต้องมีการคุมกันเองนะครับ หรือว่าต้องให้ทางกฎหมายทางบ้านเมืองมาควบคุมอย่างเดียว มีไหมครับเพราะว่าเสม็ดก็คือเสม็ดมันน่าจะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์อย่างที่ท่านว่า ผมก็ไม่เห็นด้วยกับท่านผู้กำกับที่ว่าปิดตีหนึ่งผมว่ามันดึกเกินไป ไม่ทราบว่า
สถานบริการเปิดเป็นผู้ฟัง
แต่นี่ถ้าเปิดเพลงให้ฟังแล้วให้แขกเต้นได้เนี่ยไปเข้าสถานบริการ คืออย่างนี้ครับว่า เขา complain ในเรื่องของเสียงดังจากสถานประกอบการ เพราะฉะนั้นตรงนี้มันเป็นหน้าที่ของอบต.ตามกฎหมาย
ก็ถือเป็นวันเริ่มต้นเอาใหม่สักที จะได้ให้มันต่อเนื่องและยั่งยืน เพราะว่าตอนนี้พอเราจัดที ก็ขยับขึ้นทีทีนี้ ต่อไปก็เอามาแทนเหมือนเดิม พื้นที่สาธารณะ
นี่มันเป็นเรื่องที่เราตรวจสอบยากนะครับ
ด้วยตัวชาวบ้านเอง แต่กระบวนการมันเริ่มมาจากการที่มีการประกาศอุทยานแห่งชาติ และมีการประกาศพวกเราติดอยู่ในเขตอุทยานแห่งชาตินั้น ซึ่งเรายอมรับว่าการประกาศอุทยานแห่งชาติ เป็นพรบนั้นถูกต้องตามกฎหมาย แต่กระบวนการขั้นตอนในการประกาศ มันยังมีชาวบ้านที่โดนประกาศติดอยู่ในเขตอุทยานนั้น ก็อยากจะ ไล่เรียงถึงประวัติความเป็นมาของกระบวนการ
ท่านจะดำเนินการอย่างไรบ้างคะหลังจากที่มันเกิดปัญหา มากมายที่ผ่านมา
จริงๆแล้วบนเกาะเสม็ดนะครับเราก็ขึ้นมาดูหลายครั้งแล้วนะครับในเรื่องของรถสาธารณะที่จะดำเนินการแต่ก็ติดขัดในเรื่องของปัญหาข้อกฎหมายในเรื่องพื้นที่โดยเฉพาะพื้นที่แห่งนี้เป็นพื้นที่ของสาธารณรัฐแล้วก็อุทยานซึ่งจะทานดำเนินการอะไรก็ต้องขออนุญาต จากสภาพพื้นที่นั้นมันก็ต้องใช้ตามสภาพพื้นที่ไม่ว่าสภาพรถก็ดีหรืออะไรต่างๆเหล่านี้โดยเฉพาะในเรื่องของหลายๆเรื่องไม่ว่าสภาพรถอัตราค่าโดยสารหรือในเรื่องของความปลอดภัยคนขับขี่ต่างๆก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนะครับโดยเฉพาะเมื่อนโยบายคสช.เข้ามาดำเนินการบนพื้นดินแล้วนะครับสำเร็จเสร็จสิ้นท่านผู้ว่าได้มีการมอบหมายให้ผมแล้วนะครับว่าให้ดำเนินการซึ่งก็มีการแต่งตั้งคณะทำงานไปก็ประกอบกับคสช.นะครับโดยท่านรองผบ.มทบ.14 เข้ามาก็ถือเป็นโอกาสดีซึ่งเราจะได้ดำเนินการเสียให้มันถูกต้องแต่บางครั้งนะครับก็ต้องอำนาจตามกฎหมายเนี่ยทางส่วนจังหวัดเองอาจจะไม่มีก็คงต้องนำเรื่องเสนอทางหน่วยเหนือนะครับได้รับข้อยกเว้นต่างๆไม่ว่าในเรื่องอัตราค่าโดยสารในเรื่องของสภาพรถในเรื่องของหลายๆเรื่องด้วยกันเราก็ต้องได้รับความยินยอม ประชาชนที่ท่านเน้นนะครับในเรื่องของมารยาทความปลอดภัยแล้วก็เป็นเจ้าบ้านที่ดีที่ยังดูแลนักท่องเที่ยวเข้ามาให้เขาประทับใจในเรื่องของการให้บริการโดยเฉพาะในเรื่องของบริการเรื่องรถเนี่ยก็เป็นสิ่งจำเป็นแล้วก็ในเรื่องของ ความปลอดภัยที่ยังเกิดขึ้นในระหว่างเส้นทางหรือว่าถ้าหากมันเกิดอุบัติเหตุต่างๆเราก็ต้องมีสิ่งที่ชดเชยไม่ว่าเรื่องประกันหรือเรื่องมีบุคคลเข้ามาดูแลต่างเหล่านั้นเนื่องจากเป็นนโยบาย ร่งด่วนคสช.เราก็จะทำให้เสร็จสิ้นนะครับซึ่งหลังจากที่ประชุมโดยมีท่าน รองมนตรีนะครับท่านรองผู้ว่าได้เป็นประธานแล้วผมก็บางช้าเนี่ยบางส่วนอาจจะช้าในเรื่องของการขออนุมัติทางหน่วยเหนือนะครับซึ่งเรื่องนี้เองผมที่นำเรียนที่ประชุมก็คงต้องให้ทางมทบ14หรือทางคสช.สนับสนุนในส่วนนี้ด้วยว่ามันเป็นพื้นที่พิเศษจริงๆครับ
อย่างเช่นเรื่องของรถที่ไม่ถูกต้องเนี่ยค่ะจะต้องดำเนินการยังไง
จริงๆแล้วรถเนี่ยเหล่านี้มันจดทะเบียนถูกต้องแล้วแต่เป็นการถูกต้องในเรื่องของขณะหนึ่ง
ค่ะ
โดยเฉพาะคนขับขี่เนี่ยขณะนี้เขามีใบขับขี่ส่วนบุคคลก็ต้องมีใบขับขี่สาธารณะ
ค่ะ
เช่นในเรื่องของการอบรมเป็นเรื่องกรณีพิเศษเลยนะครับหรือในการตรวจสอบประวัติอาชญากรรมในเรื่องของการแต่งกายในเรื่องของมารยาทต่างๆเหล่านี้
ค่ะ
ซึ่งเราก็จะลงมานะครับคงไม่ให้เขาไปหาเราเราก็จะลงมาพื้นที่แล้วในเรื่องของการตรวจสภาพเองอาจจะมีปัญหาเพราะว่าปกติแล้วต้องตรวจในโรงตรวจสภาพของเราแต่เรามาตรวจตรงนี้บางเรื่องเราไม่สามารถที่จะตรวจสอบได้ไม่ว่าในเรื่องของ สมรรถนะของเบรกในเรื่องของอะไรต่างๆเหล่านี้นะครับว่ามันอาจจะมีปัญหาว่าเราไม่สามารถตรวจสอบได้แต่เราก็เชื่อว่าเราก็ดูอายุรถแรงต่างเหล่านี้จำนวนปีอะไรต่างๆแล้วก็มีช่างผู้ชำนาญการมาช่วยแนะนำอะไรต่างๆ
ประชาชนเองเนี่ยยังเดือดร้อน แล้วก็มีความเข้าใจคลาดเคลื่อนนะครับ ในมุมของราษฎรนะครับ จริงๆแล้วเนี่ย เราอยากให้เข้าใจว่าที่ดินตรงนี้เป็นที่ดินที่ เป็นของราชการนะครับ แล้วประชาชนส่วนใหญ่ที่นี่ก็ยินดีที่จะเช่าในการประกอบธุรกิจอยู่ แต่ถ้าเกิดมีบางรายที่ยังโต้แย้งสิทธิ์เนี่ยซึ่งโอกาสที่จะโต้แย้งสิทธิ์ตรงนี้มัน ค่อนข้างยากนะครับ แล้วก็มีคำพิพากษามาแล้วว่า ราษฎรเนี่ยไม่มีสิทธิ์ในที่ดินตรงนี้ผมก็อยากให้เข้าใจ นะครับมากกว่าการที่จะพยายามที่จะ ต่อสู้ซึ่งมันไม่มีประโยชน์อะไรครับ
ค่ะแล้วการตอบรับของตัวแทนประชาชนที่มาในวันนี้ค่ะมันจะมีบางส่วนที่ยังไม่ยอมตอบรับเนี่ยทางทหารจะทำยังไงบ้างอะคะ
ก็คือเราก็ได้ขอร้องไปแล้วนะครับว่าสิ่งเหล่านี้มันเป็นไปตามกฎหมาย เราจะไปพลิกแพลงหรือจะไปแก้ไขอะไรไม่ได้คสช.เองก็ต้องยึดถือกฎหมาย สำหรับผู้ที่ยังไม่ปฏิบัติตามเนี่ยเราก็ให้โอกาสแล้วในการที่จะคิดใหม่ทำใหม่ ถ้ายังดำเนินการดังเดิมอยู่ยังจะโต้แย้งสิทธิ์อยู่เนี่ยก็จะเป็นเรื่องของส่วนราชการที่เกี่ยวข้องอย่างเช่นธนารักษ์จังหวัด ที่จะเข้าไปแจ้งความดำเนินคดี ให้เกิดดำเนินการเรื่องนี้ให้จบสิ้นนะฮะไม่งั้นมันก็ไม่จบก็คาราคาซังกันอยู่ดีครับ ไว้วันที่15 มกราคมจะต้องดำเนินการแจ้งความได้แล้วเพราะไม่งั้นแล้วมันก็จะยืดเยื้อไปเรื่อยไม่จบนะฮะครับ
ค่ะอีกเรื่องหนึ่งค่ะเรื่องของรถโดยสารแล้วก็เรือโดยสารตรงนี้ท่านได้สั่งการไปยังไงบ้างคะ
รถโดยสารเนี่ยทางขนส่งจังหวัดท่านมีแนวทางอยู่แล้วนะครับมีคณะทำงานของจังหวัดอยู่แล้ว ซึ่งมันจะต้องมีภาพของลักษณะของการดำเนินการในรูปแบบพิเศษนิดนึงเพราะว่ามันไม่เหมือนกับพื้นที่ทั่วๆไป ซึ่งตรงนี้ขนส่งเขากำลังดูอยู่แล้วก็มีคณะทำงานเรียบร้อยเขาจะนำเสนอท่านผู้ว่าต่อไปครับแต่ว่าในเบื้องต้นเนี่ยเราก็คำนึงถึงเรื่องความปลอดภัยของนักท่องเที่ยวนะครับอัตราค่าบริการเนี่ย ก็อยากให้เป็นธรรมนิดนึงซึ่งทางขนส่งก็ชี้แจงแล้วว่าค่าโดยสารเนี่ยมันเป็นไปตามพื้นที่นะครับเพราะว่าวันธรรมดาเนี่ยบางทีก็ไม่มีคนขึ้นมาเลยเนี่ยเขาเองเขาก็ต้องอยู่ได้นี่เราก็เข้าใจแต่ว่าเราก็จะไม่ให้คิดค่าโดยสารแพงเกินควรมีแนวทางนะครับว่าเราจะมีระบบกล้อง CCTV ตรวจสอบผู้โดยสารตั้งแต่ขาขึ้นเรือเลยเพื่อตรวจสอบว่าใครบ้างที่จะเดินทางมาที่เกาะเสม็ดใช่ไหมครับ เมื่อมาถึงที่นี่แล้วเนี่ยเราจะได้ควบคุมได้ว่าหากเกิดปัญหาอะไรใดก็ตามเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการลักขโมยเรื่องของอาชญากรรมเนี่ยเราจะสามารถที่จะตรวจสอบย้อนกลับไปที่กล้องวงจรปิดตั้งแต่ขาขึ้นมาได้ก็เป็นการช่วยงานตำรวจอีกทางที่จะทำให้การดำเนินการต่างๆเนี่ยรวดเร็วแล้วก็ได้ผลดีขึ้นครับ
ไอสถานประกอบการนะครับที่ว่ามีการปิด
ปิดเกินเวลา
ตีหนึ่งแต่เห็นว่ามีการแก้ไขเวลาปิด
ครับคือเรื่องสถานประกอบการเนี่ยเราส่วนใหญ่ของเกาะเสม็ดเนี่ยเขามีกติกาของเขาอยู่แล้วไม่เกิน5 ทุ่ม ก็จะมีที่อยู่แค่6สถานบริการเท่านั้นเองที่ปิดเกินก็คือไปปิดตีหนึ่ง โดยภาพรวมของเกาะเสม็ดเนี่ยเราต้องการให้เป็นสถานที่ท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์นะครับผู้บัญชาก็สั่งมาแล้วว่าจะต้องรักษาภาพของสถานที่ท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ไว้นั้นก็ควรจะต้องปฏิบัติเหมือนกันก็คือภาพแต่ว่าวันนี้ต้องปรับใหม่เพื่อให้ภาพของเสม็ดเนี่ยกลับมาเป็นเกาะที่น่าเที่ยวเชิงอนุรักษ์อย่างที่ว่าครับ กองพันต้องใช้กองพันทั้งใช้คนทั้งกองพันทำงานครับมีอัตราอยู่แค่35 คนใช้คน เพราะตอนนี้เขาก็ทุ่มงบประมาณลงมาเยอะอยู่แล้วคือถ้าเกิดมันไปโต้แย้งในที่สุดแล้วพอ เขาชนะเนี่ยเราจะยิ่งเจ็บปวดยิ่งเจ็บตัวมากนะแล้วผมบอกเลยว่าโอกาสชนะมีแล้วมันเราก็ไม่ได้เสียอะไรเราก็ยังอยู่ที่เดิมของเราเหมือนเดิมเชื่อผม ยังทำกินได้เหมือนเดิมประกอบธุรกิจได้เหมือนเดิมเพียงแต่ว่า จ่ายค่าเช่าแล้วมันเงินก็จะกลับมาสู่การช่วย
แล้วถ้าสมมุติว่าเช่าแล้วถูกเพิกถอนล่ะ
แต่ใครจะไปเพิกถอนล่ะครับ
โอ้ยมี
ฟ้องดิครับเราทำผิดอะไรหรือเปล่าถ้าเราไม่ทำผิดเราก็ฟ้องดิครับ
ป้าเกียงเขาแกโดนเพิกถอนที่วัดตาแบบนี้เช่าไว้
ถ้าทำอะไรผิดหรือเปล่าล่ะครับ
ลงทุนไปตั้งเยอะแยะก็ไม่ได้ทำอะไรผิดคือไปทำการก่อสร้าง
ก็ต้องดูให้ดี
ถ้าเกิดเขาจะไม่ยกเลิกถ้าเราไม่ทำผิดตามข้อตกลงเช่น
นั่นแหละฮะคือ ร้องมาได้เลยผมยินดีรับ
ที่เยอะไหมครับ ใช่ครับของหมู่วันไม่ใช่ครับที่ว่า
สช.ก็ได้เดี๋ยวผมลงมาดูให้นะครับแต่ว่าถ้าเกิดปฏิบัติตามกติกาแล้วเนี่ยผมเชื่อว่าเขาไม่ทำหรอกครับวันนี้ผมถามท่านธรรมรัฐนะท่านก็อยากจะให้มันเข้าสู่ระบบ แล้วอำนาจท่านเนี่ยก็ต้องส่งเงินเข้าคลังหลวงนะครับผมบอกว่าถ้าเกิดท้องถิ่นมาดูเรื่องเรื่องตลอด ท้องถิ่นเข้ามาดูเมื่อไหร่เนี่ยผมว่าเสม็ดเนี่ยเจริญ